สวัสดีครับช่องยูทูบครูใหญ่ยาวนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้า
เช้า ของวันเสาร์ เดือนอะไร
ธันวา
เดือนธันวาคมนะครับ
สองห้าหกห้า
หกห้านะครับผม ตอนนี้เรามานั่งกินกาแฟอยู่ที่บ้านของเรานะครับผม ที่นครพนม จากเมื่อคืนนี้พวกเราไป เดินถนนคนเดินนะครับ ก็ได้เจออะไรหลายๆอย่าง เนาะ เจอผู้คนทำมาหากิน หลากหลายสาขาอาชีพเนาะ ที่ ที่เรา ไปเจอที่เราได้ไปถ่ายคลิปนั่นก็คือคนที่ คนพิการ ได้มาเป่าแคน เลี้ยงตัวเอง เนาะเป็นชีวิตที่พวกเราไปถ่ายไม่ได้ถ่ายนะครับไปคุยเบื้องหลัง
ครัว
ชีวิตน่าสงสารมากนะครับ เขาเคยมีครอบครัว แต่ถูกทิ้ง
ไม่ได้ถูกทิ้งเราคือต่างคนต่างแบบแยกย้ายกันไปอะไรอย่างเงี้ยนะ
เนาะ อืม
ลูกก็มีครอบครัวเขาก็เลยอยู่คนเดียว
นี้ก็เลย มามามีภรรยาใหม่ ก็โดยการหาเลี้ยงตัวเอง ที่มาเป่าแคนคือมีความสามารถ ตรงนี้ ผมบอกว่ามนุษย์เราเนี่ย สวรรค์จะให้พรมาคนละอย่าง อย่างคนคนนี้เนาะ คนพิการส่วนมากแล้วจะ มีพรสวรรค์ในการ
ดี
ร้องเพลง หรือทำดนตรีเนาะ <coughs> คือสวรรค์นี่จะไม่โหดร้ายกับทุกคน น่าจะให้มาหนึ่งอย่างเพื่อเลี้ยงตัวเอง นั่นก็คือ มนุษย์เราต้องทำมาหากิน แล้วพวกท่าน มี สวรรค์ให้พรอะไรมา ส่วนพวกผมมีอะไรบ้างไหมครับสวรรค์ ผมนี่ร้องเพลงไม่เป็นเลยนะครับผมแต่ผมพูดได้
พูดเก่ง
อ๋อ ร้องเพลงไม่จบสักเพลง อยากร้องเพลง อยากเล่นดนตรีเป็น นะครับซึ่ง ตอนบริราชการเนี่ย ค่อนเขาเรียกว่ามากที่สุดที่ผมอาจทำงานในราชการเนี่ยก็คืออยู่กับการ เล่นดนตรีนะครับ คือผมเป็นโฆษกหน่วยสันตินิมิต ของวงดนตรีนะครับผม ก็พยายามร้องนะครับ ไม่จบสักเพลง เนาะ ก็ไม่เป็นไร สวรรค์ยังเมตตา ยังให้ผมว่า สามารถพูดได้แล้วก็ผมก็เอาสวรรค์พรสวรรค์นั้นมามาทำ หน้าที่ของผมนั่นก็คือเป็นวิทยากร นะ ไปอบรมเพื่อให้ความ ความรู้ต่างๆครับเพื่อมาถ่ายทอดความรู้ให้กับ เพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ไปอบรมพวกลูกเสือเนตรนารี เนาะ ก็มาเปิดค่ายฝึก อบรมลูกเสือ เนตรนารียุวกาชาด แล้วก็ไปอบรมใน พวกเกษตรพอเพียง เอามา ถ่ายทอดความรู้ให้กับชาวเกษตรกร ครับไม่ใช่ถ่ายทอดอย่างเดียวนะครับผม <coughs> ผมก็ยังเอาไปทำอย่างที่ท่านเห็น ผมไปทำอยู่ที่บ้านผม ครับก็ <coughs> ขอโทษครับผม <coughs> ก็ได้รับผลขึ้นมา แต่มันไม่ทันทีทันใดนะครับพูดถึงเกษตร คุณต้อง รอความเจริญเติบโตของมันแล้วก็ดูแลอย่างดี ตอนนี้พากันออกมาเนี่ยไม่รู้ว่า เป็นยังไงบ้างนะครับก็ฝากเขาดูอยู่ พ่อบ้านแม่บ้านอยู่ที่นั่นเนาะ
สงสารแต่น้องโม่นะ
หาก ผลตัวนี้มันออกมา ครูใหญ่ยาวไปไหนไม่ได้ก็จะอยู่อยู่ที่สวนนั่นแหละ ครับคงจะมีความสุขนะครับไปเดินดูสวนไปดู สิ่งที่เราได้สร้างขึ้นมา ตอนนี้คือสำเร็จแล้วก็คือต้นไม้ ที่ผมปลูกไว้ตั้งแต่เข้ามา ตอนเข้ามามันรกมากรก แต่เป็นหญ้า มายาลายักษ์เลยเต็มไปหมดเลย ไม่มีต้นไม้สักต้นนะครับอยู่ที่นั่นก็จะมีต้นไม้ใหญ่ประมาณสี่ห้าต้นนี้แหละนะครับตอนนี้ผมมาปลูกก็เป็นสวนป่าแล้ว ก็คงรอ รอ แต่ตอนนี้ไปได้ขอไปก่อน <laughs> ไปเที่ยวไปเรื่อยๆ เนาะ อันนี้ที่พูดอยู่นี่ก็คืออยู่ที่นครพนมอยู่ที่บ้านของเราเอง เนาะ บ้านหลังนี้ก็เป็นของคุณบุตรินนะครับก็มาให้หลานได้ทำเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ให้คนเช่าก็ไม่คุ้มเนาะ
บ้านพังหมด
อ่า
เละหมด
ก็เลยให้ หลานเนี่ยมาทำเป็นห้องพัก นะครับ ก็มีคนเข้ามาพัก
ตอนนี้ก็เต็ม
อ่าตอนนี้ก็เต็มอยู่ เนาะก็พอได้ให้หลาน นะ ได้ได้กินได้ใช้นิดๆหน่อยๆ
เออ เลี้ยงเหลนน้อยหลานน้อย
ส่วนหลานก็ไปเรียนจบวิศวกร
ไฟฟ้า
ก่อน
การเขียนแบบ
การเขียนแบบนะครับ จบนะครับ
พอ ดูแลตัวเองได้
ครับผม ก็แฟนหลานก็เป็น
อาจารย์สอนพยาบาล
อา อาจารย์สอนพยาบาลนะครับ
ที่โรงที่นครพนม
ใช่ นี่ก็ <coughs> คือไม่เดือดร้อนหรอกครับไม่เดือดร้อน สามารถเลี้ยงตัวเองได้ลูกหลานก็สบายใจ
จริงๆแล้วเขาก็สงสารไม่อยากให้เราไปแบบนั้นบอกว่าอยากให้พักผ่อนอยู่บ้านแต่
อืม
แต่เราชอบเขาก็เลยปล่อย ตามสบาย
พวกเราชอบการเดินทางครับผม
อ่าเขาก็อยากให้อยู่บ้านแล้ว
เนี่ยบ้านหลังนี้ไม่ใช่ธรรมดาครับบ้านหลังใหญ่เลยครับผม
ก็พออยู่ได้เนาะในระดับหนึ่ง
แต่เราก็ไม่มานอน <laughs> เราก็ชอบนอนรถสปรังเคเรา เนาะอ่าก็ไปนอนอยู่ที่โน่นริมโขง มันก็ไม่มีอะไรมากหรอกมนุษย์เราแค่เรานอนให้หลับหลับตาลงแล้วมันก็เหมือนเดิมจะมานอนบ้านหลังใหญ่ๆ ห้องหรู
อยู่ทุกอย่างมันขึ้นอยู่ที่ใจเนาะ
ๆอ่า
ชอบ
เราก็พอใจที่จะใช้ชีวิตแบบนั้นครับผม
อยากใช้ชีวิตแบบนี้หลังจากเราแบบเกษียณตัวเองแล้วคืออยากใช้แบบให้สุดๆไปเลย
เออ อ่า ไปกินไปเที่ยวก็ได้ได้เห็นอะไรหลายๆอย่างครับมนุษย์ถ้าหากก้าวเดินไปเขาบอกว่าเดินไปหนึ่งก้าวก็จะเจอประสบการณ์หนึ่งก้าวจะเห็นอะไร
หลายอย่าง
ถ้าเราเดินไปร้อยกิโลพันกิโลคิดดูว่าจะเจออะไรบ้าง
<laughs> ใช่
ตั้งแต่พวกเรา เดินทางมาก็เห็นอะไรหลายๆอย่างเนาะเห็นทั้ง บวกและลบ เนาะก็ นั่นคือแต่ละวันนะแต่ละเรื่องราวที่เราไปประสบพบเจอมาก็ได้เป็นประสบการณ์ของเรา ได้เป็นการเรียนรู้เพื่อนมนุษย์ด้วยกันเนาะ ก็ เป็นเรื่องดีสำหรับผมนะ ที่ได้เกิดมาชาตินี้ได้มา เรียนรู้ แล้วก็ไปเจอด้วยตัวเอง ได้เรียนรู้ด้วยตัวเองได้ไปเห็นด้วยตัวเอง ครับ ถ้าหากเราอยู่บ้านเราก็คงจะเห็นแต่ต้นไม้ที่อยู่ที่บ้านนั่นแหละ <laughs> ก็ได้ยินเสียงนก ร้องอยู่ นะแต่ก็อยู่บ้านใช่ว่าไม่มีความสุขครับมีความสุขครับแต่เราชอบในการเดินทางมากกว่า ซึ่งเราได้เตรียมการและสะสมเอาไว้ นะครับคือเป็นรถบ้าน รถสปรังเคเรานี่แหละ รถสปรังเคคันนี้ก็ พาเที่ยวอ๋อพาเที่ยวก็งอแงบ้างนะครับ <laughs> เพราะว่ามันนานมาก นานมาก ตั้งสี่สิบห้าสิบปีเนาะรถรุ่นนี้ แต่เราก็ ต้องยอมรับสถานการณ์ที่มันจะเกิดขึ้น อะไรจะเกิดขึ้น ก็ต้องยอมรับมัน คือขี่ไปซ่อมไป เนาะแต่มันก็ไม่ถึงขนาดนั้นตั้งแต่ผมซื้อมาก็เพิ่งนี่แหละ
ไม่เราสำคัญคือเราไปแช่น้ำไงตอนที่น้ำท่วมอุบลน่ะ
เออ น้ำท่วมอุบลเราก็
เราเราไปแช่นานเกินไปมันเลยเกิดสนิม
ใช่
เพราะว่าเราเราจะผ่านตรงนั้นเกือบสามกิโลนะที่เขาลากเรามาทหารลากเรามาเกือบสามกิโลอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ มันไม่เกือบเลยสามกิโลกว่าเลย
เนาะเพราะว่าเราต้องลากแล้วเข้าไปขึ้นฝั่งข้างบนที่ข้างบนอีกก็
อืม
มันเลยแช่น้ำนานนะทีนี้ก็คือผลก็คือสนิมขึ้น
มันเลยเกิดสนิมครับผม
ทำให้เขาแบบโอเค
ไม่เป็นไรแล้วก็เปลี่ยนแล้วสบายใจแล้วทีนี้ครับผมไปได้เจ้าคุณปู่จะพาเราไป เรื่อยๆครับผมอ้าวโอเคสำหรับเช้านี้ครับนั่งกินกาแฟแล้วก็คุยกับ เอฟ ซี นะครับผม อ่าคิดว่าคลิปที่เราลงไปแต่ละคลิปนะครับอาจจะทำให้ท่านมีความสุขบ้างท่านชื่นชอบนะฮะ บางท่านก็คอมเมนต์มาบอกว่าโอ้ยเหมือนได้ไปเที่ยวด้วยเลยอ๋อก็ไปเที่ยวด้วยกันครับไปเที่ยวด้วยกันแต่ท่านนั่งอยู่บ้านแต่พวกผมจะไปเที่ยวให้ดูเนาะ
พาเที่ยวพาเที่ยว
อ่าเดี๋ยวจะเที่ยวครูยาวๆจะพาเที่ยวไปเรื่อยๆนะครับผมตอนนี้ก็มาเที่ยวนครพนม เนาะเอาโอเคครับ เอฟ ซี ขอบคุณมากสำหรับทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจนะครับทุกข้อที่ท่าน
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ
อ่า ให้กำลังใจพวกเราก็อย่าลืมนะครับกดติดตามเนาะกดไลค์กดแชร์ อ่าถ้าท่านถูกใจ แต่ละคลิปที่เราลงไป เราจะเป็นนะครับเป็นคนทำหน้าที่พาพวกท่านไปเที่ยวครับสถานที่ต่างๆครับออกจากนครพนมแล้วเราจะไปอะไรหรือเราอยู่นครพนมนี่เราจะทำอะไร ติดตามพวกเราไปเรื่อยๆครับผม <coughs> ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบายคนมีความสุขนะครับ
นะ แต่ตอนเช้าค่ะ
เอฟ ซี
เลิฟนะ
อ่า
รักทุกคน